สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คอมเมนต์นี้นะครับถามว่ารวมประกันรถยนต์ด้วยไหมนะครับ กรณีที่เรายื่นขอรับชำระหนี้ นะครับ ที่ สินมั่นคงฟื้นฟูกิจการอยู่ อันนี้นะครับ ดูจากคู่มือแล้วนะฮะที่มีให้เลือกนะครับ ประเภทมูลหนี้ก็จะมีเฉพาะในเรื่องของโควิดเจอจ่ายจบและ ทู in วัน นะครับเนี่ยฮะ ส่วนประกันรถยนต์นะครับเนี่ยครับประกันรถยนต์ก็บนหน้าเว็บไซต์เนี่ยเราแจ้งเคลมได้ตามปกตินะสำหรับใครที่ ถือประกันรถยนต์นะครับ ไว้อยู่นะครับ แล้วก็ เกิดความเสียหายที่จะต้องแจ้งเคลมอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังแจ้งได้อยู่นะฮะก็คือส่วนของประกันรถยนต์อ่ะเขาก็ยังประกอบกิจการปกตินะครับ แล้วก็ยังแจ้งเคลมได้อยู่นะฮะสามารถซื้อประกันรถยนต์ได้แล้วก็แจ้งเคลมได้นะครับ ตามปกติครับผมส่วนเรื่องกรณีการทวงหนี้นะครับ เจอจ่ายจบของเราก็รอกันต่อไปครับ ตอนนี้นะฮะรออย่างสบายใจนะครับ ก็ คิดซะว่าเป็นเงินเก็บนั่นแหละครับ อาจจะ ใช้เวลาหน่อยนะฮะถ้ามองในแง่ดีนะครับ ก็คือว่าอย่างน้อยเราก็ได้มีเงินในอนาคตที่เรารออยู่ แต่จะได้เท่าไหร่ ก็คอยติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อไปนะฮะ อันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะแบบ เร่งรัดหรือด่วนสรุปอะไรได้นะครับ เพราะว่าต้องรอขั้นตอนจริงๆนะครับ แล้วก็ รอการลงมติแล้วก็รอศาลไม่สามารถที่จะไป คาดการณ์อะไรได้มากมายนะครับ ก็ได้แค่เกาะสถานการณ์แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ และรับทราบว่าเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง ต้อง ขั้นตอนเป็นยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่เราต้องทำอะไรบ้างเนี่ยครับ อันนี้สำคัญ เพราะว่า ถ้าเกิดเขาเวลาเขาให้เราทำอะไรเนี่ยเขาจะมีระยะเวลาที่กำหนดทีนี้ที่เราไม่ทราบเนี่ยมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนการยื่นขอรับชำระหนี้นะครับ คือ หลายคนไม่ทราบก็จะไม่ได้ยื่นนะครับ แต่ก็ยัง เป็นข้อโชคดีนะครับที่ สามารถยื่นได้อยู่ได้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อโชคดีสำหรับคนที่ไม่ได้ยื่นนะฮะหรือคนที่ไม่ทราบช่วงก่อนหน้าที่เขาเปิดให้ยื่นปกตินะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารกันนะครับ ใครสงสัยข้อมูลนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ และสำหรับใครนะที่สนใจนะครับ ประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันเงินออมนะครับบำนาญนะฮะ แล้วก็โรคร้ายแรงหรือประกันรถยนต์นะครับ ประกันอัคคีภัยประกันอื่นๆนะครับ ตอนนี้ก็ทักทายเข้ามาสอบถามปรึกษาผมได้ครับ ผมมีให้บริการตรงนี้ครับ หรือไม่ก็ตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ